สวัสดีนะครับ สวัสดีกับช่องพระบ้านดีๆนะครับ สวัสดีกับเช้าวันจันทร์ที่ 24 เดือนเมษายน 2566 นะครับ เผื่อใครดูย้อนหลังนะครับ คลิปนี้ออกวันที่ 24 เมษายน 2566 นะครับ ผมมีพระมาแบ่งปัน เหมือนเดิมนะครับ บอกหมายเลข 1 หมายเลข 2 เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมเรียงไปเลยเห็นไหมครับ ในราคาทุกองค์นะครับ ทั้งคลิปนี้เลย ผมต่อรองได้สุดๆเลยกับเจ้าของเขาทุกคนเลยในราคา 500 บาทนะครับ ไลฟ์ยังไงได้อย่างนั้นนะครับ พร้อมกรอบครับผมมีกรอบได้กรอบไม่มีกรอบไม่ได้กรอบนะครับไลฟ์ยังไงได้อย่างนั้น เริ่มกันเลยนะครับ องค์ที่ 1นี่ จัมโบ้1ปิดตานะครับผมใบลานหลวงปู่โต๊ะ นี่ นะครับนี่เห็นไหมหลวงปู่โต๊ะเลยวัดประดู่ชิมพี เปิดให้ดูเลยมีตะกรุด1ดอกนะครับเงินเพชรตังดำเลย นี่ครับนิ้วไม้นิ้วมือสวยนะครับ เนื้อนี่ก็ดีครับแห้ง นะครับจัมโบ้1นะครับ นี่องค์ที่1นะครับ ก็คือผมแกะกรอบให้นะครับธรรมดาเขาจะมีคล้องและแล้วทั้งกรอบผมแกะไว้รอเลยทุกอยากดูนะครับ1องค์มา องค์ที่2นะครับหมายเลข2นี่ ได้กรอบอย่างนี้เลยนะครับนี่หลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ก็จัมโบ้2ใบลานนะครับ นี่มีตะกรุดเงิน1ดอกนะครับด้านล่างนะครับใบลานนะครับเห็นไหมครับเนื้อ สวยนะครับแห้ง นี่เลยนะครับ คลิปนี้ทั้งคลิปนะครับ500 บาทนะครับปิดก่อนได้ก่อนนะครับให้ดูความคมชัดนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ สวยเนื้อสวยมาก นะ องค์ที่2นะครับ องค์ที่3นี่เอาหลวงปู่โต๊ะให้หมดเลย จัมโบ้2นะครับ เนื้อเกสร นะครับวัดประดู่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี ด้านหลังนะครับสวยมากด้านหน้าผมแกะไว้ให้แล้ว นี่ เห็นไหมครับ ตะกรุดนี่ดำเลยไหมครับ1ดอก เนื้อนี่สวยอร่ามเลยนะครับ นะครับ เกสรนะครับ นี่คมชัดยัน นะครับหมายเลข3นะครับองค์นี้ เนื้อเกสร อันนี้ก็เบอร์2เหมือนกัน เนื้อเป็นลาน นะ คมชัดนะครับยัน นะมีตะกรุดหนึ่งดอก นี่ครับ นี่ ไม่ลานนะครับหมายเลข4เอานี่ก่อนเงี้ยเกสรก่อน ตะกรุดหนึ่งดอกนะครับนี่ปลดหนี้ปลดหนี้ ดูกับมวลสาร ผมสวยดีนะครับ มวลสารดี ตะกรุดหนึ่งดอกนะครับ ปลดหนี้นะครับนี่ยันนะเห็นไหมสวยเลย คมชัดเลยนะครับ ตัวยงตัวยันตัวหนังสือ นี่ เปิดให้ดูนะครับด้านหน้าดูเนื้อนะครับมวลทรงมวลสาร หมายเลข5นะครับ อีกหนึ่งองค์ปลดหนี้เหมือนกันเนื้อเกสร นี่ ตะกรุดดำ หนึ่งดอกนะครับตะกรุดเงินจนดำหนึ่งดอก นี่เลยนะครับ ด้านหลังนี่ยันนะคมๆเลยนะครับตัวหนังสือคมมาก เนื้อเนียนๆ อยู่ในกรอบอย่างนี้เลยนะครับ หมายเลข6มา นี่ หมายเลข บทนี้กับบทนี้ อันนี้เนื้อเป็นลาน ตะกรุดหนึ่งดอกนะครับ สองดอก สองดอก นี่ดูผิวพรรณนะครับสวยมาก นี่นิ้วไม้นิ้วมือก็คมชัดนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ยันนะ นี่นะครับ หมายเลข7อย่างนี้เลยนะครับกรอบสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ7นะครับ หมายเลข8นี่กรอบสวยๆเหมือนกัน ใบลานนะครับตะกรุด2ดอก นี่ ดูเนื้อครับดูเนื้อ แห้งนะครับสวยนะครับตะกรุด2ดอกนะครับ นี่ด้านหลังยันนะ สวยคมมากๆนะครับ นี่หมายเลข8 8นะครับ ผมจะเรียงแถวละ6แล้วกันจะได้จำได้นะครับ8นี่เนื้ออะไร นี่ <coughs> เนื้อเกสร ครับผมนี่ตัวพิเศษนะครับตัวนี้พิเศษ เห็นไหมครับ สวยมากนะครับเป็นมิตินะครับผิวพรรณ นี่ นะ3ตัว นัทนะ นี่เลยนะครับ หมายเลข9เนื้อเนียนๆสวยๆเลยนะครับคมๆเนี่ยอยู่ในกรอบอย่างนี้เลย หมายเลข9หมายเลข10ผงน้ำมัน พิมพ์เมื่อกี้เลยเนี่ยนัทนะนี่แหละ ดูเห็นไหมครับ น้ำมันนะครับ นี่นัทนะเราจะดูจิมพีหลวงปู่โต๊ะ นี่สวยมาก หมายเลข10นะครับ หมายเลข11นี่ใบลานนัทนะเหมือนกัน เห็นไหมครับ แห้งเลยนะครับเนื้อ นัทนะเขียนมียันนะยันทะยันนะนะนัทนะนะ ก็ไม่รู้ว่ารุ่นไหนนะครับแต่ผมเขียนยันเขาเขียนนัทนะ ดูเป็นก็ปิดไปนะครับหมายเลข11นะครับเนื้อผิวพรรณสวยๆอย่างนี้นะครับใบลาน11นะครับ อ้าวนี่ยังมีนี่อีกโอ้นี่มาได้ไง ปุตโตะ จัมโบ้2นะครับหลุดมา กด1ดอก นี่ผงแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ เนื้อเป็นลานนะครับ ข้างหลังเป็นยันอย่างนี้เลยนี่ จะดูจิมพีนะครับเขียนได้ลึกมากเลยเห็นไหมครับ โต๊ะ ในกรอบอย่างนี้เลยนะครับหมายเลข12 สวยเลยป้ายนี้แขวนได้เลยนะครับ เพราะว่าลุงแค่น่าจะเก็บไว้อย่างนี้เลยนะครับเป็นกรอบไม่ใช่ทองแท้นะครับเป็นกรอบ พวกทองไมคงไมคอนอะไรอย่างนี้นะครับแต่แกก็เก็บพระเฉยๆนะครับแกไม่ได้แขวนไง ตุ๊กตาเล็กนะครับหลวงปู่โต๊ะนี่ครับ นี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ในข้างหลังวัดประดู่ชิมพีมีณตัวหนึ่งนะครับข้างหลัง สวยนะครับนี่ตุ๊กตาเล็กใบลาน นี่นิ้วไม้นิ้วมือชัดมาก13ครับ14ครับ ตุ๊กตาเล็กเหมือนกัน นี่ เป็นเนื้อเกสรนะครับวัดประดู่ชิมพีนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับตุ๊กตาเล็กหลวงปู่โต๊ะดูเนื้อครับสวยมาก นะครับ นิ้วมือดีมากนิ้วมือก็สวยนะครับดูเนื้อก็สวยครับเนื้อพระ ครับผม หมายเลข14ครับ นี่15องค์เนาะ นี่หมายเลข15หลวงปู่โต๊ะ นี่พิมพ์ นี่เขาพิมพ์อะไรไม่รู้นะครับเนี่ยผมรู้ เนี่ยหลวงปู่โต๊ะประดู่ชิมพี ปิดตา นี่เนื้อเกสรนะครับ นี่สวยสวยดูเนื้อนะครับเนื้อสวยมาก ย้ำนะครับทุกองค์ครับ500 บาทนะครับปิดก่อนได้ก่อนนะครับผม หมายเลข15แล้วนะครับหมดนะครับหลวงปู่โต๊ะ นี่ด้วยกันแล้วกันนี่ปิดตาแล้วก็นี่เลย อยู่ในกรอบเงินเก่าๆอย่างนี้นะครับเงินไปตังนะครับโบราณเนี่ยวะนี่ ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเกลือวันนะครับดูดิครับเก่าไหมครับลักยันลอกอะครับ ลักนี่แตกร่อนลอกเลยนะครับนี่เลยนะครับเนื้อว่านนะครับ หลังแบบครับนี่ลักก็ร่อนหมดเลย นี่ สวยนะครับเก่ามากนะครับเนื้อว่านอย่างนี้จนลักร่อนนะครับอ่ะ หมายเลข16มี2องค์ นี่ลักร่อนเลย นี่หมายเลข17นะครับนี่ หลังแบบนะครับ เนื้อว่านหลังแบบนะครับดูดิ ลักล่อนเลยอะ กรอบก็กรอบโบราณนะครับแบบนี้ นี่นะครับผม หมายเลข17ครับ ปิดตาแล้วก็ปิดตาเลย นี่ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่มียันตรงนี้ด้วยยันนะตรงนี้ข้างหลังนะครับ นี่ มีแผ่นทองแปะไว้ตรงนี้เลยนะครับปิดตาแล้วก็ปิดตาให้หมดเลย18นะครับนี่มี2องค์ ว่านจนอย่างนี้เลยนะครับเนื้อว่านนะครับเคลือบลักนะครับ นี่ แปะด้วยทองปีกข้างหน้าเห็นไหม โอ้ปิดตาสวยนะครับหมายเลข19หมายเลข20ครับ นี่หลวงพ่อเงินนะครับดูเนื้อสวยมาก อยู่ในเลี่ยมซุ้มแบบนี้นะครับเลี่ยมซุ้มโบราณนะครับ นี่เห็นไหมครับสวยมากดูนะครับเนื้อ วันละ เหลืองอมเขียวเลยครับดูสิครับ สวยนะครับดูดินี่หลวงพ่อเงินนะครับนี่ได้มาแบบนี้เลยนะครับ เหลี่ยมซุ้มเก่าๆเลยนะตัดช่อนะครับพิมพ์นิยม นี่ ดูตูดนะครับเนี่ย สวยมาก นี่เลยนะครับอ่ะ องค์ที่20มี3องค์หลวงพ่อเงินนี่อีกองค์หนึ่งนี่อันนี้ โอ้ยนี่ก็ดูดิ คราบเขียวขึ้นเลยนะครับดูดิสภาพ ทองเหลืองยังขนาดนี้เลยดูดิ เก่ามากนะครับนี่เลี่ยมแบบ คนโบราณเก่าๆที่ไม่มีเงินนะครับเนี่ยเลี่ยมเหล็กยกซุ้มอย่างนี้เลยนี่ตัดช่อนะครับ พิมพ์นิยมสวยสวยเนื้อสวย เนื้อสวยมากครับ นี่นะครับเอาปิดก่อนได้ก่อนนะครับหมายเลข21อ่ะอีกองค์หนึ่งหมายเลข22นี่องค์นี้ก็นี่ ดอกครับ นี่ เก่าแน่นอนครับเรื่องเก่าวัตถุวัดโลหะเก่าได้ขนาดนี้นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ นี่ ดูนะครับดูนะครับ นี่ตัดช่อ นี่ หมายเลข22นะครับ หลวงพ่อเงินนี้จะมี3องค์นะครับ หมายเลข22ครับ23ครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนี่มีตะกรุด1ดอกตรงนี้ นี่อ้าว นี่เป็นไงครับว่านแห้งเลยมีตะกรุดทอง1ดอกนะครับตรงหน้าอก นี่เลยนะครับ นี่เม็ดแร่โผล่เลยนะครับข้างหลังดูดิครับ เด็กกรอบอย่างนี้เลยนะครับผมแกะให้ดู นี่นะครับ เนื้อว่านนะครับ นี่ กรอบก็100 กว่าบาทแล้วครับ หมายเลข23สมเด็จแล้วคราวนี้24นี่นะครับ แตกระแหงเลยอยู่ในกรอบเงินแป๊ะตังเก่าๆอย่างนี้นะครับนี่ข้างหลังเป็นเจดีย์นะครับ 24นะครับ ทุกองค์นะครับทุกองค์นะครับในคลิปนี้500 บาทนะครับปิดก่อนได้ก่อน มา24แล้วนะครับ นะ25นะครับเด็ดดูเนื้อสิครับแห้งเก่าอย่างนี้เลยนะครับลักล่อนเลย นะ นี่ ซูมให้ชัดแห้งเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อสุดยอดนะครับสวยนะครับ นี่25แล้วครับองค์นี้เป็นสมเด็จองค์สวยๆองค์นี้25นะครับนี่อยู่ในกรอบอย่างนี้เลยนะครับ สวยนะครับ2526นี่ก็เหมือนกันครับดู มวลสารสิครับ เป็นเหมือนหินอ่อนเลยนะครับดูดิครับ สวยมากเลยนะครับ นี่โอ้โห เอาแผบเลยครับ แกร่งนะครับอย่างนี้ นี่เลยนะครับ หมายเลข26นะครับอยู่ในกรอบอย่างนี้นี่ข้างหลังนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย26แล้วนะครับ นี่27นี่ไม่สวยไม่ยิ่งหย่อนครับองค์นี้ก็เหมือนกันดูดิครับ แกร่งมากนะครับเนื้อนี่มันปูเลย ดูนะครับ พิมพ์ดูทรงนะครับเนื้อดิครับแกร่งนะครับ นี่เลยนะครับ หมายเลข27นะครับองค์นี้ สวยเลยนะครับ27มา เอาสวยๆให้หมดเลย เก็บไว้ทำไม นี่28ดูดิครับความเก่าครับแห้งเก่าเลยนะครับ นี่มีหูนิดๆนะครับนี่น่าจะติดนิดๆนะครับ แต่ดูเนื้อพระสิครับเก่ามาก แห้งเลยนะครับ อยู่ในกรอบอย่างนี้เลยนะครับนี่สวยๆเลยได้ไปอย่างนี้เลย หมายเลข28 29ดูครับความเก่านะครับดูความเนื้อแห้งเก่าเลยนะครับ ดูครับ พิมพ์ทรงสวยนะครับเนื้อสวยนะครับ นี่เลยอยู่ที่29นะครับองค์นี้ ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหน้านะครับอยู่ในกรอบอย่างนี้นะครับ29ครับ30ลักล่อนทองด้วยนะครับมีแปะเปลวด้วยนะครับดูดิครับเก่ามาก นี่เลยนะครับ องค์ที่30นะครับองค์นี้ ลักล่อนหมดแล้วนะครับทองก็เหมือนกันนะครับดูดิครับเก่ามาก30ครับ31ครับ สวยนะครับดูดิครับมีหูด้วยไหมครับตกมาบ่าเลยเนื้อนี่แห้งเลยนะครับ มีคราบดินเบ้าดินเบ้าด้วยนะครับ เบ้าพิมพ์ทรงสวยเนื้อแห้งเนื้อว่านนะครับ นี่ว่านผสมปูน อะไรของเขานั่นแหละครับที่เขาผสมกันนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแห้งๆอย่างนี้อ่ะ31 32 <coughs> เป็นเกศชโยนะครับ นี่เนื้อเนียนแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับ สวยมากนะครับเนื้อแห้งๆเนียนๆเลยนะครับ หนึกนุ่มนะครับดูหนึกๆนุ่มๆนะครับแห้งๆแข็งๆดูดิครับ นี่ ดูเลยครับคราบเคิบ เก่าได้ที่นะครับได้ใจอะ ดูดีๆนะครับผมไล่หลายครั้งแล้วนะผมว่าสวยนะครับ32 33ครับ นี่ มีหูด้วยนะครับ นี่ แห้งเลยนะครับยุบย่น มีหูสองข้างด้วยเห็นไหมครับ มีกรอบด้วยมีอะไรก็ความแห้งนะครับ นี่ นี่สวยนะครับ33 34ครับ นี่ความแห้งนะครับของพระองค์พระนะครับ ดูดิครับ แตกระแหงไปเลย เป็นเนื้อขาวนะครับ ดูดิ นี่แตกลายงาคักๆเลยแบบนี้ดำๆเก่าๆ34นะครับ35นะครับ นี่สวยมากเลยครับองค์นี้ ปูนเปลือกหอยนี่ชัดเจนมากเลยขาวเลยนะครับ แกร่งเลยนะครับองค์นี้ ดูนะครับ แกร่งเลยนะครับ แกร่งแล้วก็สวยมากนะครับ นี่เลยนะครับ ขาวนะครับ เป็นเนื้อขาวเลยนะครับ เนื้อเหมือนกระดูกเลยครับแต่ไม่ใช่นะครับ ขาวสวยเลยนะครับอ่ะ ดูกันใครดูเป็นก็จัดไป ผมดูก็ได้แค่พูดอย่างนี้นะครับ อ่ะ35 36ครับสุดท้าย สวยมากครับองค์นี้ มีฐานลักษณะรองมีที่รองนั่งด้วยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ตรงร่องนี้ นี่มีที่รองนั่งด้วยเห็นไหมครับ สวยนะครับองค์นี้ เนื้อก็แกร่งมาก แกร่งมากๆเลยนี่ครับผม ไลฟ์อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้เลยนะครับ มีกรอบให้ทุกองค์เลยทันทีที่ไลฟ์มานะครับ เห็นแบบไหนได้แบบนั้น นี่มีทั้งหมด36องค์นะครับในราคา500 บาท ปิดก่อนได้ก่อน สวยๆทุกองค์ผมรับประกันเลยนะครับ ปิดก่อนได้ก่อนนะครับ องค์ละ500 บาทสวัสดีครับ